สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณป้าอ้วน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ
อืม
วันนี้คำแก้วก็อยู่ที่ศูนย์อพยพเนาะแต่เขาก็ไม่ให้บอกว่าเราอยู่ที่ไหน ไม่ให้บอกพิกัด
จ้ะ
แต่บอกว่าเป็นศูนย์อพยพพักพิงคนชายแดนในสถานที่แห่งหนึ่งเนาะวันนี้ก็มาพักแล้วก็มีคุณป้าอ้วนมาอยู่
ค่ะ ค่ะ
คุณป้าอ้วนอพยพมาจากไหนคะ
อันกทลักษ์ค่ะ
กันทะลัก
จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คำแก้วมาจากภูสิงห์คุณป้าอ้วนมาจากกันทะลักมาเจอกันที่ศูนย์อพยพเนาะค่ะก็ได้พูดคุยกันแล้วก็เล่าให้คุณป้าอ้วนฟังว่าเราน่ะทำแนวทางเกี่ยวกับตัวเลข
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
พอดีคุณป้าอ้วนเขาก็บอกว่าเขาน่ะ ก็ชอบซื้อเลขเหมือนกัน
จ้ะ
แล้วก็เคยฝันแม่นถูกเลขก็หลายงวดอยู่
ถูกอยู่
ค่ะก็เลยจะให้ป้าอ้วนได้
อืม
พูดเล่าฝันนำเสนอแนวทางเนาะจริงๆเราก็อยากหาอะไรแปลกใหม่เข้ามาในช่องตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอดีมาคุยกันถูกคอกัน <laughs> ชอบหวยชอบเบอร์เหมือนกันก็เลย
อืม
ได้จะนำเสนอแนวทางเนาะ
ค่ะ
ค่ะป้าอ้วนนี่อพยพมากับใครคะ
อืม ลูกชายค่ะ
มาลูกชายสองคน
ค่ะสองคนค่ะ
ค่ะในหมู่บ้านก็แยกกันไป
ไม่ในหมู่บ้านช่วงนี้ยังไม่ได้นี่
อ๋อบางคนก็ยังไม่มาแต่ป้าอ้วนมาก่อน
แมน มาก่อน
ค่ะ เสียงดังไหมคะแถวนั้น
แล้วก็ เสียงดังมากเลยค่ะ
กันทะลักเนาะก็ถือว่าเป็นจุดเดือดเลยเนาะภูมะเขือน่ะเนาะ
กันทะลัก ค่ะ ค่ะภูมะเขือ
ค่ะ ก็
อืม
มาอพยพนอนที่นี่ได้คืนนึง
ค่ะคืนหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆก่อน
จะอยู่ไปเรื่อยๆ
จนกว่าจะ
คนจด สงบ <laughs> ในหมู่บ้าน
<laughs> พอดีในห้องที่คำแก้วนอนพักศูนย์อพยพเนาะก็คือยังไม่เต็มก็ดีพอดีป้าอ้วนกับลูกชายก็นอนได้อยู่ก็เลยเข้ามานอนด้วยกัน
ค่ะ อ่า
ค่ะ
แล้วก็ป้าอ้วนก็ชอบตัวเลขด้วยนะ
ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวไอ้ที่ป้าจะพูดฝันวันนี้ป้าฝันตอนไหนคะ
อืม เมื่อคืนนี่ละประมาณ
ฝัน
จะ6 ทุ่มแล้วล่ะเมื่อคืนนี่
อ๋อฝันเมื่อคืนเดี๋ยว
เออฝันว่าพี่ชายเพิ่นมาทวงอ่ะ
ค่ะ
มาทวงที่ปูที่นอนเอานั่ง น้องคือมานอนแบบนี้คือนอนลำบากแท้พุ่นน่ะคือมานอนจังสีเฮ็ดหยังพุ่นว่าจังสีน่ะ
อ๋อ
โอ้บัดนี้อ้วนก็เลยว่าโอ้ยอันพี่อันเอาตามมาอยู่บ่คือตายแล้วเป็นหยังคือตามมาเอ้ากูก็ขี่รถมานำกดมึงบ่ฮู้บ่เพิ่นว่าจังซี่ ความฝันนั่น
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นว่าเอามีเงินอยู่บ่เพิ่นว่าจังซี่เนาะ
ค่ะ
ก็นั่งคุยกันแหมนั่งสิคุยกัน เพิ่นว่าเอามึงมีเงินอยู่บ่บ่มีแล้วเอ้า
อืม
อ้ายก็บ่มีเงินนี่เงินทอนอ้ายไปซื้ออันเหล้าเพิ่นมักเหล้าเนาะ
ค่ะ
เออ อันนี้อ้ายมีเงินอยู่64 บาทเอาเพิ่นว่าใช้อันลูกมึงเพิ่นก็ถามหาบักน้อยๆนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
เอาบ่เห็นบ่นี่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่เห็นบักน้อยๆนั่งนอนข้างอยู่ข้างๆเพิ่นบ่เห็นแต่ว่าเพิ่นเห็นแต่น้องน้องสาวแท้ๆเลยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันเอาอันอ้ายมาจังไดเอากูก็ขี่รถมันก้นมึงนี่กูขี่รถมันมึงนี่มึงบ่เห็นบ่มึงกินข้าว มึงมันยามมื้อแลงมึงกินข้าวมึงก็บ่เอิ้นกูเพิ่นว่าความฝันนั่น
อืม ค่ะ
เออได้คุยกันนั่งคุยกันเด้
ค่ะ
บัดนี้ติแต่อย่างเดียวเพิ่นอ้ายนั่นเพิ่นบ่เห็นอันลูกชายบ่เห็นหลาน
หลานอ๋อ ค่ะ
ก็ถามว่าเอาเป็นหยังคืออัน เป็นหยังคือบ่เห็นเพิ่นคิดว่าลูก
<laughs> ค่ะ
คนลุกเลยป่ะ
เอ้า
ค่ะ
อ้ายเป็นหยังคือบ่เห็นหลาน นั่นเด้หลานนอนค้างอยู่นี่
อืม
โอ้ยมึงลำบากแฮงบ่เพิ่นว่าแม่นอ้ายลำบากแฮง
ค่ะ
เอ้าบัดเพิ่นก็จกเงินเนาะเพิ่นใส่ชุดดำเด้
ค่ะ
เออใส่ชุดดำผมเพิ่นก็หน้าตาก็คือเพิ่นบ่เป็นหยังนี่นะ
อืม
เอาอ้ายเพิ่นก็จกเงินโอ้ยอ้ายมีเงินแทนนี่เงินอ้าย100อ้ายขออัน หมู่มาอ้ายมาซื้อเหล้าเหลือเงิน64บาท
อืม
เอาน้องเพิ่นว่า ให้เงินโต64บาทนี่ให้น้องเก็บไว้เด้ออย่าเพิ่งซื้อเดี๋ยวมื้ออื่นอ้ายสิมาหาใหม่เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นว่า มื้อนี้สิมาใหม่
อ๋อ อ๋อหมายถึง
เพิ่นมาเห็นว่าน้อง
อยู่ลำบาก
ผู้อยู่ลำบากปูที่ดอกที่นอน
ผู้สาดนอน ค่ะ
เอาห้องนอนมันคือบ่จังซี่เพิ่นว่า คือมีไฟมีอิหยังคนคือเต็มไปหมดเพิ่นเห็นหมดไหม
อืม ค่ะ
เออบ่พวกก็เลยบอกคุยจนเดะคุยจนเดะเบ้าออกจนลูกชายมาแม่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 น่ะนะ
อ๋อลูกชายปุ๊ก
เออปลุกแม่แม่อันก็เลยบอกว่าก็บอกอ้ายว่าเพิ่นอพยพมาจากไสดอกมีแต่เขมรก็บอก
ค่ะเพราะคำแก้วพูดภาษานี่เนาะค่ะ
เราฟังนะ เออเออ อันคำเก็บเอากูก็ฟังอยู่พุ่นว่าแต่ว่าหมู่เขาคือบ่อันนี้พุ่นว่าหมู่เขาคือมาสิถือสเปกกับหมู่มึงกับน้องเพิ่นว่าบ่มึงดอกกับน้องเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เอาบ่ฮู้แล้วบัดนี้น้องฮู้อีบ่บ่แล้วก็เลยว่า
อืม
อันโตฮู้บ่โตเข้ามานี่โตเข้ามานี่โตเข้ามานี่หมายความว่าโตเข้าวาสนาตัวสิอยู่อันนี้เด้อเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่า
อืม
เออ
อ่าคนเรา
ค่ะ
แม่น
ก็มีประมาณนี้เนาะ
แม่นแค่นี้ก็ฮู้เมื่อคืนก็นอนบ่หลับ
ค่ะ ก็คือป้าอ้วนอ่ะฝันว่าพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม เออเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตตอนอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณ50 55
55
แม่น
อย่าง56 บอกค่ะเห็นบอกตอนแรกค่ะ
อย่าง 56 แม่น
พี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วตอนเสียชีวิตก็คือ55ย่าง56ปี
อืม แม่น
เหมือนเขาตามมาเข้าฝัน
อืม
ที่อพยพนี่เลยมาถามน้องสาวว่าทำไมอยู่ลำบากจัง
แม่น เอออยู่นำ
เหมือนพวกเราเนี่ยเนาะค่ะก็ปูเสือนอนกันธรรมดาเนาะ
อืม อืม
เขานั่งรถมาด้วย
นอนเรียงกัน ค่ะเขาบอกว่าเขาตามมาจากบ้านแล้วก็คือนั่งรถมากับน้องสาวด้วยแต่เขาเป็นวิญญาณเพราะเขาตายไปแล้วเนาะ
เขานั่งรถมัน อืม อืม
น้องสาวก็ไม่เห็น
ก็เห็นแล้ว
เขาบอกว่าสงสารน้องที่น้องลำบาก
อืม อืม
ก็เลยล้วงเงินให้
อืม
64 บาท ค่ะก็ถือว่าพี่ชายที่ตายมาบอกเลข
อืม
เลขก็คือ64 64ก็กัน94เนาะหางเดียวตัวเดียวโดดๆเลยแล้วก็อายุพี่ชายด้วยก็น่าจะเกี่ยวเพราะว่าเขาเป็นคนมาบอกเลขเป็นคนตามมาเนาะ
ค่ะ
ถือว่าตามมาถึงที่อพยพเลย
ป้าอ้วนแล้วไอ้ป้าอ้วนจำทะเบียนรถได้ไหมที่ ป้าอ้วนนั่งมาทะเบียนอะไร
อืมจำบ่ได้
จำไม่ได้เห็นมารถรับจ้างนะ
บ่แม่นรถรับจ้างดอกรถแม่ครูเพิ่นพามาพวกมาบวชมาหยัง
รถผู้ใดฮะ อ๋อไม่ใช่รถตัวเองก็จำไม่ได้เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
จำบ่ได้
เป็นรถคนแถวบ้านที่เขาพาคนมาบวชที่วัดนี้พอดีเนาะ
แม่น มาวัดนี่แหละอืม
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่ามาฝัน กลางวันอีก
ไอ้ ป้าไปนอนอยู่หันป้าอ้วนไปนอนอยู่หันก็ฝันคือเก่านี่แหละฝันปานนี้ตัวนี้เป็นลูกผู้ชายไหมดำใหญ่ นอนอยู่หันก็ให้64คือกัน
อืม
เลขนั่นเพิ่นว่าอีหยัง
อืม
เพิ่นเว้าเล่านี่ล่ะเพิ่นว่ามาจากไสเพิ่นว่าคือมานอนจังซี่เพิ่นว่าคือบ่มีหมอนมีหยังเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็นอนเล่นเนาะ
อืม
ลูกก็สิแม่น
เจ้าที่เจ้าทาง
ดำใหญ่เด้ โอ้ดำใส่สุดดำแต่ว่าบ่เห็นหน้าเขาบ่ให้เห็นหน้าเขาปีนหลังใส่ก็เลยว่าอันให้หนูขอเบิ่งหน้าเนี่ยค่ะเป็นจังไดเป็นหลวงพ่อหรือจังไดก็เลยก็ได้ยกมือ
ไม่เคยเห็นหน้า อืม ค่ะ
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นจนได้ยกมือบัดนี้
ค่ะ
เพิ่นบอกเลข
อันนั้นเพิ่นว่าอัน64อัน64คือกัน
อืมตัวเดียวกันเนาะค่ะ
บัดนี้ก็เลยหูเมื่อบัดนี้ก็จนได้ลุก จนได้สมาธิน่ะจนมาได้ลุกลงบัดนี้อันผู้เพิ่นอยู่ข้างๆอีหยังล่ะ ป้าเป็นหยังล่ะเพิ่นอู้อุ้ยก็เลยว่าจังซี่ลูกว่าฝัน
ค่ะ
หูเมื่อขึ้น
ฝันได้เว้าขึ้นมาเนาะ
ก็
ค่ะ
เลยย่างออกมาอุ้ยอุ้ยเจ้าที่เจ้าทางบ่
ก็เมื่อกี้ก่อนจะเล่าฝันน่ะคุณป้าอ้วนเขาลงไปเล่นข้างล่างไปนอนเล่นใต้ต้นไม้
ค่ะ แม่น
แล้วเขาขึ้นมามาเล่าให้ฟังคำแก้วก็เลยคิดว่าเอ้ยน่าสนใจดีนะ
อืม อืม
ฝันสองรอบแล้วก็ฝันเลขเดียวกันก็เลยให้ป้าอ้วนเล่าคลิปให้เนาะ
อ่า
ค่ะนี่คือเลขที่ป้าฝันก็คือ64 64ก็กัน94เพราะว่าเลข6เลข9อาจจะตีลังกาแล้วก็อายุพี่ชายผีพี่ชายนั่นแหละค่ะตามมาถึงที่อพยพเลยก็คือ
จ้ะ อืม
เสียชีวิตตอน55ปีย่าง56ก็มีเท่านี้ค่ะเป็นงวดแรกแหกหมาน
แล้ว ครับย่าฝากเลขอาคารที่เรา
แล้วก็อาคารที่เรานอนอยู่นี่ก็อาคารเลขที่95 95ก็นี่ค่ะ56 59เนี่ย ค่ะก็มีประมาณนี้
อืม
ค่ะก็สำหรับเลข ฝันของป้าอ้วนในงวดแรกเนาะมาเจอกันที่ศูนย์อพยพพอดีอาจจะเป็น
ค่ะ
โชคชะตานำพาให้มาเจอกันก็ได้อาจจะมีเลขดีๆเด็ดๆมาก็ได้เนาะค่ะก็ฝากไว้เป็นแนวทางงวด 16 ธันวาคม 68 ก็ขอบคุณป้าอ้วนมากๆค่ะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ถูกหลวงพ่อก็บอกให้ซื้อเลขนี่เพิ่นฝัน หลวงพ่อเพิ่นบอกแม่นเมื่อเช้านี่
อ๋อพระ ที่วัดเนาะ